หลีอยู่นี่ เอาได้บ่ โอ้ย เอาได้อยู่พี่น้อง แต่ช่วงนี้อัน ลูกอันนั้นเด้อพี่น้อง ลูกอัน แมงลิ้นหมาหลายหลาย เบเบ้มัน ลูกมัน มันออกแม่แพร่ลูกเนาะ ช่วงที่ข่อยมาเดือนมิถุนากรกฎานั่น เดือนมิถุนาเนาะ ที่ว่ามันออกงวดแรก มันกำลังเซิงกันเนาะ บัดนี้ลูกออกแล้ว มันกำลังเซิงกัน ตอนนี้ลูกน้อยเต็มท้องค่ะ เต็มเห็ด พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ใหญ่ ดอกใหญ่ได้บ่น้อบัดนี้ ย่างต่อ ย่างต่อ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อ ลุ้นเห็ด นี่ กำลังออก จุบุตาฮักเนาะ กำลังออก กำลังออก อีเหลียงงามงามพี่น้อง อดได้บ่ อดเอาอีเหลียงได้บ่ ดอกสอง ดอกสาม เว้ย ดำปื้อๆ แม่งลิ้นหมาดำปื้อๆ ใส่ตาไปก่อน เดี๋ยวไปนั่งปาดให้พี่น้องเบิ่งอีก <laughs> นี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอีเหลียงเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ <laughs> เอาบ่ งามเนาะ เห็ดผึ้งเหลียง จุ่ม เอาอยู่ดอก เพราะว่าอ่อน นี่กำลังออก นี่พี่น้องหมู่หนึ่ง <laughs> ผึ้งเหลียง เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปเอาผึ้งหวานก่อน พุ่นแล้ว ส่งท่าใหญ่เด้งวดนี้ <laughs> นี่ โอ๊ย นี่ย่างกาย ข่อยย่างกาย อิสย่างกาย พี่หานจักไปอยู่ไสพี่น้อง บ่หากันมั้งหั่น เลยว่าข่อยอยู่หม่องเก่า ข่อยบ่ไปไกลเด้อ ซั่นดอก เพราะว่าข่อยคาถ่ายวิดีโอเนาะ งมงวงมงวย แล้วก็ย่างข้ามข้ามไป เอา คือเป็นสีคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบ อีสะยุบยิบเนาะ บัดนี้ ย่างวนซ้ายวนขวาก็พ้อคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าหยังมันลี้เด้ มันออกลี้ๆ อ่ะ น้อยๆ ก็มากินเตะ จะฟ้าวให้ข่อยกินก่อน โอ้ย เจ้ากินจนบานนี้แล้ว แมงลิ้นหมานี่ เอ ทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง มากินนำกันนะ ป่าสิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องจ้า ป่าจะเป็นลักษณะนี้ เล็งซอยข่อยนะพี่น้อง เล็งซอยข่อย พวกเจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ เล็ง เล็ง <laughs> อาจี อาจี อาจึง อาจึง จ๊ะเอ๋ เบบี้ดอน หยอกเห็ดพี่น้อง หยอกเห็ด <laughs> หยอกเห็ดพี่น้อง <laughs> มาหยอกเห็ดนำข่อยว่าพวกเจ้า <laughs> อ้าว อยู่กับเห็ดก็หยอกเห็ดตัว <laughs> ไปแล้วสมองสมอง <laughs> อิ๊ว จ๊ะเอ๋ เนี่ยพี่น้อง เห็ดผู้วูอยู่ <laughs> จ๊ะเอ๋ เบบี้ดอน ตีตะ อ่ะ ถืกกินแต่ นี่ ถืกกิน เอาได้บ่ล่ะ เอาได้ไหมเอ่ย เอามีดปาดก่อนพี่น้อง เอ๊บล่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ อะไรเอ่ยนี่ อันนี้อะไรเอ่ยกะฮะ ไม่รู้จัก กินไม่ได้ ไม่เอา ว้าว เอ้ย เห็ดเบี้ยพาข่อยมาเอาเห็ดไม่เบี้ยพี่น้อง ดูสิ แนมมาเห็ดผู้วูสองอันพี่น้องเอ๋ย โอ้ย อีสะผู้วู โอ้ย ขอบคุณเห็ดเบี้ยที่นำทางให้ข่อยมาทางนี้เด้อค่ะ ข่อยว่าจะอวยแล้วนะคะ โอ้ย นี่ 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 มีต่ออีกไหม มีต่ออีกไหม แล้วก็ไปปาดขาหน่อยค่ะ ไปเรื่อยๆ หาอีก หาอีก โอ๊ย อีเหลียงพี่น้อง อีเหลียง อีเหลียงเอาเนาะ อุ้ย เหลียงงาม อีเหลียงสวย เอ้า หัวขาด เหลียงเจ้าหัวขาด เอาตั้งหัว นี่ไง มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง อีเหลียงก็หลายหลายพี่น้อง อีเหลียงปล่อยไว้นะ บ่เอา เอาแต่อีเผิ้ง เอาแต่อีเผิ้ง เอ้า เอาตัวนี้ มันอ่อนอุ้ยสวย ป๊าด เห็ดเหลียงหลาย มีอีเหลียงเฮ็ดจูบูอยู่พี่น้อง ให้ข่อยเอาบ่ เบิ่งเด้อ ให้ข่อยเอาอีเหลียงบ่ มันคืองามแท้พี่น้อง อีเหลียงเธอผู้ดี เอาบ่ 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 <laughs> ไว้นี่แหละ พี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งผลงานข่อยเฮ็ดหยัง เบิ่งข่อยเหยียบมุ่นเบิด อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อเห็ด ข่อยบ่เห็นพวกเจ้าเนาะ พวกเจ้าก็ดำๆ น้อยๆ ปี้ๆ โพดแหม เห็นแต่ตาแหมแหละ ปี้ๆ แหม ขอโทษขออภัย บ่ได้ตั้งใจพี่น้อง แต่เจตนา โอ้ยเนาะ เบิ่งข่อยเตะ โอ้ย มันน้อยเนาะ ก็บ่เห็นตัว โอ้ย พี่น้อง ถมไว้ซะ บ่เอาดอก เป็นเชื้อซะเด้อ เอิบ นี่ ถมไว้ เบิ่งนี่พี่น้อง มาให้พวกเจ้าเบิ่งกัน เออ เนี่ยกำลังออกเนี่ย เนาะ นี่ นี่พี่น้อง ร้องเพลงเลยนี่ <laughs> มันไห้ <laughs> ดีใจเห็นเห็ด <laughs> สิว่าข่อยหอนบ่แม่นเด้ <laughs> โอ้ นี่ ว่าข่อยเหยียบเนาะ ข่อยเหลือใจเนาะ ข่อยก็ฮ้อง <laughs> โอ้ย เป็นเอาหลายแล้วเด้อ เข้าป่าเห็ดนี่พี่น้อง <laughs> มันตื่นแต้ว มันตื่นแต้ว รู้สึกตื่นแต้ว นี่เห็นบ่ มันเหยียบไหมพี่น้อง ปุ๊บปั๊บพะนะ มันดังมุเด้ เฮาเหยียบเห็ดนี่ พี่น้อง มันดังปุ๊บเด้ บุ๊บ งวกบับ มุนอาญา <laughs> โอ้ย โอ้ย ต้องระวัง ต้องระวัง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เดี๋ยวเอามีดมาปาดคาเลยพี่น้อง หม่องนี้ออกสองเทื่อแล้วพี่น้อง ปีนี้ ปีนี้ออกสองเทื่อแล้ว หม่องเก่าๆเดิมๆนะ ที่เก่าเวลาเดิมนี่สองครั้งแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ไป ถือตาซอยข่อยนะพี่น้อง มา ผู้ใดสิพายตาให้ข่อย มาพายกระต่าให้หน่อยสิคะ นี่ดอกหนึ่ง เก็บไปเก็บมาก็เป็นหนักโอนโตน อุ้ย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  เป็นหนักโอนโยนนะพี่น้อง ข่อยว่าเต็มตาแท้ๆ งวดนี้บ่เหลือ เจ้าว่าบ่ ว่าคือข่อยบ่ บ่เหลือเต็มตาแท้ๆ บ่เต็ม มาจัดการข่อยเลย เจ้าว่าบ่ สถานการณ์เป็นแนวนี้ก็คือว่าต้องเต็มตา อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวปามาดูซิ เห็นขาวๆ เพอเวอร์อยู่นี่ โอ้ย พี่หานน่ะ พี่น้อง ปล่อยข่อยไว้ผู้เดียวแด่เล่าน่ะ ผู้คุมเชิงมื้อนี้บ่มาใกล้ข่อยเลย เอ้ย เดี๋ยว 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 ผู้คุมเชิง <laughs> คนอื่นมาเจ้าสิหนาวพี่หาน ผู้คุมเชิงมาใกล้ โอ้ ผู้พี่บีเห็นบ่ เว้าเรื่องคุมเชิงพ้อเห็ดอีกแล้ว เอาเลย ขอบคุณหลายๆ งัดด้วยลาย นี่พี่น้อง ด้วยลาย มีหนอนเด้อ มีหนอนพี่น้อง หนอน เห็ดหนอนเด้อ เห็ดหนอนกินโปรตีน เห็นบ่ ถือกินหัว เอาแต่หัวก็ได้ เพราะว่าเห็ดหน้าฮ้อนมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ มีแต่หนอนสภาพเก่า แต่ข่อยบ่จ่มเด้ ข่อยเว้าฟังซื่อๆ หนอนก็กินหนอนนั่นล่ะ เว้าให้ฟังว่าเห็ดป่าข่อยมีหนอน <laughs> บ่ได้จ่มเด้ เว้าให้ฟังซื่อๆ นี่ อิสภูพี่น้อง เจออีกแล้วนะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เว้าขับโขกอยู่ป่าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ไปมีฝรั่งอยู่เด้ ฝรั่งผัวกับเมีย ตอนตุข่อยเข้าป่าเพิ่นมาตอนยามมื้อเช้าเนาะ เพิ่นสวนทางหมู่ข่อยเนาะ สวนทางมานี่ ก็เลยถามว่า ได้บ่ พะนะ ถามข่อย ข่อยว่าได้อยู่ ของตาเข้ามา บัดนี้ข่อยแนมถุงเพิ่นเด้ พวกเจ้าได้บ่ ได้พะนะ ได้พอได้อันเฮ็ดอันออมเล็ตพะนะ ทอดใส่ไข่พะนะ โอ้ แสดงว่าเพิ่นตาบ่ดีเด้เนาะ พี่น้อง พวกเจ้าว่าบ่ เพราะว่าเพิ่นมาทางนี้นะ มาก่อนหมู่ข่อยนะแม่ มาแต่เช้าแม่ ฝรั่งเป็นจั่งซั้น เพราะว่าหยังมันกำลังออก ไปที่นี่ 1 ชั่วโมงผ่านไปพี่น้อง เดี๋ยวค่อย 1 ชั่วโมงผ่านไป มา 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 เอาได้บ่นี่พี่น้อง บ่เอาเนาะ นี่เอา นี่ กองไว้อย่างนี้ หนึ่ง สอง อันนี้เห็นสีบ่คือกัน คือแซบเลเต คือเห็ดเผิ้งหวานแบบหน้าฮ้อนพี่น้อง ข้ามมาแล้ว ไผพี่หานติ สามพี่น้อง อันนี้เห็ดดำนี่คือเห็ด tête de nègre เนาะ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ เป็นเห็ดเผิ้งหวานชนิดดำ ชนิดนี้จะบ่มีขายอยู่ห้างพี่น้อง ชนิดนี้ก็สิบ่มีขายอยู่ห้าง ชนิดนี้คือกัน แต่ชนิดที่มีขายอยู่ห้างคือเขาเอิ้น cèpe de Bordeaux Oui, je suis là. พี่หานฮ้องหาข่อยพี่น้อง ก้มก้มอยู่ Oui, chérie, tu viens. นี่พี่น้อง อีสะพูเนาะ งามบ่พวกเจ้าว่า เดี๋ยวค่อยมาปาดค่ะ เอากองไว้ให้หมู่เจ้าเบิ่งนำกัน นี่ เรียงใส่ลาย นอนอยู่นี่ละ เห็นบ่พี่น้อง ไป ค่อยย่องไป งวดหน้าสิเอาไม้กันสั่นมา เตรียมพร้อมอย่างดี ซึ่งติดแอวพี่น้อง เพราะว่ามาเดาเป็นจั่งซี้ละ คันมาเดาน่ะ มันจะมี มาไม่คาดฝันมันจะมี นี่พี่น้อง อ่ะ ถืกกิน บ่เอาดอกอันนี้ ถืกกินบ่เอาเนาะ เจ้าว่าบ่ เว้ย เฮ้ย มุบมับ โอ้ย แมงลิ้นหมามุบมับ อันนี้ก็ถืกกิน เห็นบ่ น้อยๆนี่ เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ ดำปีๆอยู่นี่ บ่เอา ถืกกิน ปล่อยไว้ เอ้า อันนี้ก็ถืกกิน บ่เอา ปกไว้ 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 จะไว้พ่อ ไอ้พ่อ เออ มาแล้วพี่น้อง เบิ่ง คามๆอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่ หมู่ไม้ หมู่ไม้อยู่นั่น ผู้ตัดไม้ก็ตัดไป ผู้เก็บเห็ดก็เก็บไป นี่ เบิ่งนี่พี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งนี่ พวกเจ้าเบิ่งนี่
J'ai voulu faire le chemin tout à l'heure, puis j'ai pas eu le temps, il faut aller à mon coin.
ไป
Tu avais raison de faire le chemin.
นี่
Il est où ton panier? Ah, il est là.
Viens voir, chérie.
Ouais, j'ai vu des champignons, t'inquiète pas, je sais ce que c'est.
Non, j'ai ton panier. <laughs> เบิ่งพี่น้อง แม่นเนี่ย เบิ่งกะต่าพี่หานพี่น้อง ป๊าด เป็นตาบ่ข่อยเมี้ยนคักแท้ กะต่าพี่หานได้ต่าหนึ่ง เอา regarde mon panier. Il faut bien couper, chérie, parce que après, il faut trier encore. Ouais. Il fait chaud, hein. Là.
Bon, deux paniers pleins.
Ouais.
Et nos copains s'il en veut.
Ouais, je te propose tout le monde. Mais tout frais. ไป เราสิไปให้หมู่หม่องเฮ็ดงาน โอ้ย พี่น้อง สองต่า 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 หม่องใดเคยออกไปหาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
Ça marche pas trop aussi, hein.
Ah ouais, c'est bien trié. นี่